ฮึ ฮึ ไอ้ช้างโง่เอ้ย โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะผม วันนี้เราอยู่กันในเกม The Battle Cat กันอีกเช่นเคยใน part สามกันต่อแล้วผมแล้วก็ผมมีข่าวร้ายมาบอกคือ ข่าวร้ายคืออะไรนะแม่ท่านผู้ชม คือว่า ผมจะไม่สร้าง map วันปีใหม่ในมินิวอลแล้ว เพราะว่าผมติดปัญหาคือผมสร้างไม่ทันแน่ เพราะตอนนี้ผมวางแผนไว้เยอะมากเลยนะผม โอเคเรามาเข้าเรื่องของ The Battle Cat กันต่อ อ่าท่านผู้ชมลองสังเกตที่อาหารแมว ไม่ต้องถามว่าอาหารแมวหายไปไหนหมด ไม่ได้ฟื้นคืนชีพ ไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมมาดูนี่ นี่ ตัวนี้ท่านผู้ชม นี่จึ๊บผมอยากให้ท่านผู้ชมทายว่าตัวนี้มันคือตัวอะไร อืม ผมอยากให้ท่านผู้ชมทาย ตัวนี้มันคือตัวอะไร อือฮะ ขอรับไอ้การ์ดนี่ก่อน นี่ก่อน อืมอยากให้ท่านผู้ชมทายว่ามันคืออะไร นะครับไอตัวนั้น อ่ะ เจ้าตัวนี้ มันคือไททันครับผม ใช่ นี่ คือคือผมได้เอาเงินน่ะ แค่ผมได้เอาอาหารแมวเนี่ย ไปซื้อไป การซื้อ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าค่าประสบการณ์ ใช่แล้ววันนี้เป็นวันดีก็คือ วันที่เขาลดราคาของอ่ะ ก็คือแบบนี่ ผมไปซื้ออันนี้มาของอันเนี้ย ก็คือปกติอ่ะร้อยห้าสิบจะซื้อได้อันนี้แต่ ตอนนั้นผมน่าจะมีตังค์อยู่สักประมาณร้อยเออร้อยห้าสิบกว่า เอ้ย ร้อยเท่าไหร่เออร้อยห้าสิบกว่าอะไรถูกแล้ว แล้วตอนเนี้ยผมเออผมว่าเอออยากซื้อ เอ็กซ์ พี เพราะว่ามันก็ซื้อได้สองรอบก็สองแสนแล้วไง เออแล้วคนเนี้ยมาเห็นแพ็คนี้ เอ้ย ซื้อได้สามรอบ สามแสนกว่าแล้วผมก็เลยเอามาอัปเกรดไททัน แล้วคือแบบพอดีก็คือแบบ ได้เลย เออ แล้วก็เจ้าตัว เนี่ยเจ้าตัวดาบ เจ้าตัวดาบ ผมได้อัปเกรดเป็นเลเวลแปดสามารถตีคนทีเดียวตายได้เลยนะผมไอ้เจ้าตัวคนตัวเล็กๆนั่นแหละ เออสองสาม part ก่อนเห็นไหมเราตีคนต้องตีสองทีถึงจะตายแต่นี่ตีทีเดียวสามารถตายได้เลยนะผม อืม นี่แล้วก็ได้ตัวใหม่มาด้วยนะผมเป็นตัวสู้ซอมบี้ อ๋อฮะแล้วก็นกเนี่ย เจ้าตัวนก นกนกนกนี่ นะนะ Bird Cat Bird Cat ก็ผมได้อัปเกรดเป็นเลเวลหกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันแบบเลเวลสูงๆกันแล้วนะผม อืม โอเคเราไปสู้กันต่อเลย จึ๊บ มาสู้กัน ตอนนี้ตั้งแต่ผมมีไอ้ แล้วดู เอช พี บ้านเขาเริ่มเยอะแล้ว เอช พี บ้านผมยังน้อยอยู่เลยเออ คือตอนนี้ผมมีไททันผมไม่หวั่นแล้วเอาจริงเออ ผมมีแมวดาบนี่ผมไม่หวั่นแล้วเพราะตีคนทีเดียวตายไม่ต้องป้อมให้มันตีแบบ อืม ดูนะท่านผู้ชมดูนะปกติเดี๋ยวท่านผู้ชมลองย้อนไป part ที่แล้วคือตีคนสองทีกว่าจะตาย ท่านผู้ชมลองย้อนไปดูอ่ะไหนลองใช้ตัวนี้ดิแค่สองร้อยสี่สิบเอง ลองใช้ดูซิดูตีคนทีเดียวตายท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตดีๆ เอ่อตัวนี้เดินช้า ดูแล้วผมรู้สึกว่าก็คือ part ก่อนๆ part แรกของผมเลยนะ ที่แบบพวกนี้ยังเป็นเวลหนึ่งกันหมดเลยอ่ะก็คือแบบ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยจะตีแล้วกระเด็นแต่รอบนี้คือตีแล้วไม่กระเด็นแล้วเว้ยท่านผู้ชม รอบนี้คือตีไม่กระเด็นแล้วเออ คือมันตีไม่กระเด็นแล้วนะเว้ยท่านผู้ชม มันตีไม่กระเด็นแล้วเว้ยโอเคมาไททันสุดแข็งแกร่งแล้วดูสิ น่าเกรงขามมาก คือพอผมอัปเดตมานี่แบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะชนะไหมวันนี้ช้างแม่งเลือดเยอะเออผมลองไปผมลองไปแบบก็คือผมมีแอปแปลภาษาอังกฤษอยู่เว้ย ก็คือมันจะมีสมุด สมุดที่เก็บเรื่องแบบพวกตัวอะไรอะ แบบพวกตัวพวกแม่พวกหมาพวกตัวร้ายเราสู้มาเออผมเลยมาดูเอ๊ะเขาบอกว่า ให้เก็บกาชาเว้ยแต่ ท่านผู้ชม คือเขาบอกว่าให้สุ่มกาชามาเยอะๆสักเยอะเลยแหละแต่ไม่ต้องถามว่าประมาณไหนเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันตัวตอนนี้ตัวนี้แข็งแกร่งที่สุดคือ เจ้าตัวอะไรรู้ไหมช้างตอนนี้คือจิงโจ้อะ จิงโจ้อะมันมันในนั่น คือมันเป็นตัวใหม่น่าจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ผมกลัวตัวอะไรไหม กลัวช้าง แล้วช้างกระจอกกว่าจิงโจ้หลายเท่าอ่ะ แต่ผมกลัวช้างเออแค่นั้นแหละ ไป สู้ต่อ ตั้งแต่มีไททันนี่ไม่ยากแล้วผมนะท่านผู้ชม อูดี เอช พี บ้านกูสองหมื่นฮัลโหล คือเราก็อัปเกรดแม็กแล้วนะ ทำไมมันยังแบบมันอ่าตัวนี้ก่อน โอเค ค่ากะค่าการกระเด็นของไอ้เจ้าตัวดาบเนี้ยน้อยมากท่านผู้ชมลองไปสังเกตดูนะผมก็คือแบบ ค่าความกระเด็นของตัวส่วนใหญ่เนี่ย มันจะน้อยมากเลยนะผม เนี่ย ก็คืออันอันแรกก็คือแบบเลเวลแรกก็คือค่าความกระเด็นเยอะมากเวลาตัวอะไรโจมตีอ่ะ เออ เฮ้ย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 กอริลลากอริลลาอย่ามาดูถูกกอริลลา ลูกพี่ไททันมาแล้วนะกอริลลานะ แกจงหวาดระแวงกับลูกพี่ไททันซะ ปัง เป็นไงทีเดียวตายปังทีเดียวตายเออ จงหวาดระแวงกับลูกพี่ไททันแต่ลูกพี่ไททันเขาตีช้าผมเลยต้องส่งตัวตีเร็วๆไปไม่งั้น ลูกพี่ไททันมีสิทธิ์จะตายเออ อ่ะตัวนี้ไปวงล้อไฟ ตัวนี้ไป เฮ้ยผีเสื้อ ผีเสื้อเดี๋ยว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 ตีแรงไหม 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 ลูกพี่ไททันลูกพี่ไททันเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งล้ม มีไททันอีกตัวหนึ่ง ตีไม่ค่อยแรงปะ มันจะตียังไงอะ เฮ้ยลูกพี่ไททันกระเด็น อ่ะน่าจะไม่ทีเดียวตายหรอกมั้งลูกพี่ ลูกพี่แข็งแกร่ง ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่เอาดีๆ เอาดีๆเอ้ยตายแล้วตายแล้วไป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  หนึ่งเอาตัวตีเร็วไปก่อนตัวตัวตีเร็ว ตัวตีเร็วสำคัญมากกับลูกพี่ไททันไม่งั้นถ้าตัวตีถ้า ไม่มีตัวตีเร็วคอยป้องกันก็ลูกพี่ไททันตายแน่ อืม เอ่อฮะอ่ะการไปจัดการไปเอาตัวนกมา bird bird cat อืม แมวนก bird cat แมวนก เออชื่อแปลกดี bird cat แมวนก ชื่อแปลกเนาะ bird cat อะเออแมวนก คือตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วผมว่าผมผมน่าเก็บตัวอะไรบ้างอัปเกรดตัวดาบตัวนี้ผมใช้เยอะมากตัวดาบเนี่ย อัปเกรดตัวดาบอัปเกรดตัวอะไรอีกอะอัปเกรดตัวดาบอัปเกรดตัวนก แค่นี้แหละที่ผมจะอัปเกรดเพราะว่าผมเป็นมันเป็นตัวที่ผมใช้เยอะมากแล้วก็ตัวที่ว่าในอนาคตผมจะใช้ก็ได้มีตัวไขลาน กับพวกตัวที่สู้ซอมบี้กับเอเลี่ยนได้เออ ตัวนั้นแหละผมต้องใช้ อือฮึ ผมต้องใช้อันนี้อะไร มันเปลี่ยนแพ็คใหม่ยัง ยังไม่เปลี่ยนเลยอ่ะแพ็คใหม่ อยากได้แพ็คใหม่อ่ะ อืม ไปสู้ต่อคือตั้งแต่มีไททันผมรู้สึกว่าสู้เบื่อไปเลยอ่ะเออ นี่น่าเสร็จอันนี้น่าจะไปดวงจันทร์แล้วปะไม่แน่ใจ เสร็จเนี่ยเสร็จอันเนี้ยเพราะว่ามันไม่น่าจะมีพี่ที่ไปต่อปะ อืม ถ้าอันนี้เสร็จแล้วไปดวงจันทร์แล้วถ้าผมสู้ดวงจันทร์เสร็จอาจจะจบคลิปเพราะว่า แบบ ไม่รู้สิเพราะว่าแบบไอ้นั่นอะ เฮ้ยทำไมตังค์ผมรู้สึกมันเพิ่มเร็วผิดปกติ เร็วมากอะ สุดๆอะ เอ้ย นี่ประเทศอะไร คือมันจะแบ่งเป็นประเทศด้วยแบบแผนที่โลกอะไรประมาณเนี้ย เออรอลูกพี่ไททัน ลูกพี่ไททันนี่เป็นตัวแท้งดีมาก ลูกพี่ไททันจ๋า เออ เร็วเร็วเร็ว อย่าลูกพี่ไททันมา อย่ามีบอสนะ ก็คือสักประมาณถ้ามันมีบอสตัวหนึ่งเนี่ย ต้องผ่านไปสักประมาณสองด่าน แล้วบอสอีกตัวหนึ่งก็จะโผล่มาปะไม่รู้ว่ะ แต่ว่าบอสน่าน่าจะหมดแล้วน่าจะมีตัวแบ็คตัว สีแดง สัตว์ตัวสีแดงอ่ะน่าจะเป็นเริ่มเริ่มน่าจะเป็นบอสแล้วเออเพราะว่าตอนนี้พวกตัวสีขาวเนี่ยมากันหมดแล้วอืม อืม มากันหมดแล้วเฮ้ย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  ลูกพี่ไททันครับลูกพี่ไททันเราไหวเปล่า เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ อย่างนี้ไปตัวนกไปด้วยตัวนกตีเร็วมากอ่าตัวขวานไป เนี่ยผมเกลียดไอ้แพนกวินแพนกวินเลือดเยอะมากอ่ะ เฮ้ย เวยแล้วเวยแล้ว แพนกวิน แพนกวินเออลูกพี่ไททันพอสู้ไหว แพนทันพอสู้ไหวใช่ไหม จึ๊บเออน่าจะพอสู้ไหวอยู่ มาอีกตัวหนึ่ง ไหวไหม ไหวไหม ไหวเปล่าลูกพี่ลูกพี่ไหวไหม ไหวมั้ยไหวปะ เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วลูกพี่ ไหวไหม อุ้ย นั่นมาอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยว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 กองกำลังกองกำลัง รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในลูกพี่ไททันแล้วดูมันรวมตัวกันเยอะอะ แล้วลูกพี่ไททันตีช้า ช้ามาก อันนี้ไม่ดูดิไอ้นี่มันยังตีไม่ทันเลยอะทั้งทั้งนี้นี่มันตีเร็วมากอะ วิไททัน เร็ว เฮ้ยมันไม่บินเลย เอ้ยตัวเดียวกี่ตัว เฮ้ย เดี๋ยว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  ก่อนไปก่อนไปก่อนเลย ไป เฮ้ยขนาดตัวสู้เลสยังสู้ไม่ค่อยไหวเลย เอาตัวสู้เลสมาเอาลูกพี่ไททันมาแล้วเมื่อกี้ เออบ้านบ้าน เดี๋ยวบ้านบรึมเดี๋ยวบ้านบรึม เฮ้ยปืนมาเร็วแล้วดูอีแมวน้ำ มา จึ๊บ เร็วดีมากว่านี้ตัวใหม่มันจะมาเออตัวเดียวแล้วพี่ท่านเอาให้อยู่เอาให้อยู่ ตัวเดียวแล้วเออพี่ไททัน ตัวนี้ไปสู้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งตาย เฮ้ย ไปก่อนเลย เฮ้ยเวรกรรมนะกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไหวไหว ท่านเร็วโหลดเร็วๆ ตัวบอสมาแล้วตัวแพนกวินมา ตัวแพนกวินมาแล้วลูกพี่เออ โอ้โหเหงื่อตก เหงื่อตกเหงื่อตกเลยกู เหงื่อตกเลย เหงื่อซกเหงื่อซก เดินไปเร็วๆเร็วลูกพี่ไททันกำลังต่อสู้กับพวกตัวกระจอกอยู่ลูกพี่ไททันจะตายเพราะพวกตัวกระจอกนั่นแหละ ผมว่าลูกพี่ไททันใกล้ตายแล้วเอาจริงตอนเนี้ย ถูกบทขยี้แบบเละมาก อืมไปไป คู่ battle ที่ดี โอเค แล้วคือแบบช่วงหลังๆมันจะมีแบบพวกตัวมาซ้อนกันคือผมแพ้ทางไหนรู้ปะ แพ้ทางที่ว่ามันซ้อนอะ เนี่ย คือยิ่งแบบตัวคือแบบมันมากันเยอะๆใช่ไหมแล้วมันมีตัวอึดๆอยู่อะแล้วมันมาซ้อนกันเยอะๆเยอะๆแล้วมันตีพร้อมกันอะมันทำให้สร้าง damage โคตรเยอะอะ เหมือนบอสตัวหนึ่งอะ เออ ผมแพ้ทางนั้นสุดๆอะ แพ้มากอะตอนเนี้ย อ่าได้อาหารแมวไม่ได้กี่ ห้าสิบ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้ออันในนั้น เอามาอัปเกรดเจ้าตัวดาบของเรา ตอนนี้อาหารแมวไม่ค่อยสำคัญเอาจริง อะไร อะไรอะอาหารแมวไม่เอา เพิ่ม เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี นี่ เอาอันนี้ เนาะ ตั้งเยสเซน นี่เอาอัปเกรดตัวดาบของเรา อัปเกรดตัวดาบอืม ตัวดาบ นี่ตัวดาบของเราโคตรเท่เออตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เออ เหลือเจ็ดชั่วโมง เหลือเจ็ดชั่วโมงมันก็จะ อันนี้ก็จะหมดไปเฮ้ยถือว่าอันนี้ดีนะ ดีมากอืม ดีสุด อะไรอีกตรงนี้ อ่านแมวแคทฟู้ด ฟู้ดยี่สิบอ่า ตอนนี้ก็คือผมไม่มีตัวอัปเกรดยกเว้นตัวบินและ เออตอนเนี้ย ตอนนี้ไปที่อ่ะยังไม่ไปดวงจันทร์อ่า ไปเลยครับไปเลย ตอนนี้ลูกพี่เราพี่เราเท่มากสี่ร้อยยี่สิบเหมือนเดิม ตอนนี้ลูกพี่เราแบบโคตรโคตรเก่งอ่ะเออผมว่าน่าจะตีแรงด้วย มาลูกพี่ดูดูดูลูกพี่ จากแบบแมวไม่มีผมตอนนี้กลายเป็นแมวมีเอ๊ะมีปะ ไม่รู้อ่ะหุยตีอย่างแรงแล้วดูตีแล้วเหมือนจะตีเร็วด้วยเออปกติก็ตีเร็วปะ มา ลูกพี่ตีแรงเวอร์อะ ตอนเนี้ย คือตอนนี้ตัวหลายๆอย่างเราเริ่มที่จะอัปเกรดแล้ว ดูไม่ได้ทันงับโดนไปเสียแล้วเออแล้วลูกตอนนี้ผมรู้สึกว่าลูกพี่อัพไอ้นั่นไวมาก อะไรอะเฮ้ย ปังไปทีปังไปทีปังไปสองที ผมว่าสู้เลยได้สบายเลยวันเนี้ย จึ๊บเออเป็นไงขนาดตัวแพนกวินนี่ผมว่ายังแข็งแกร่งตัวนี้แบบ ฟาดไปสองสามทีหมดแรงล้มไปแบบกลางอากาศเออ ไงจิงโจ้จิงโจ้เอาโดนไปโดนไปอ้ายโหว่าไม่น่ารอดลูกพี่เราเฮ้ยลูกพี่เราอึดมาก ลูกพี่เราอึดมากเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ เฮ้ยเอ้ยเริ่มจะไม่อึดแล้วเริ่มจะไม่อึดแล้ว อ่ะลูกพี่ตัวจริงมาแล้วนี่ลูกพี่ตัวจริงเขาต้องพันนี้นั่นลูกพี่สมัครเล่นทุย ว่าเขาลงไงลูกพี่สมัครเล่น กูเก่งมากเลยอืม โคตรเทพอืมจังหวะเนี้ยโคตรเทพเทพมาก จึ๊บ เป็นไงโคตรเทพอะตอนนี้สู้แบบสองตัวเลยเออจัดจัดให้เลยสองตัวก็คือตัว ไททันกับ โอ้ช้าง มาทำไมเนี่ยโอ้กระจอก เฮ้ยแต่ก็อย่าไปว่าช้างแบบตอนนั้นทำให้กูหัวเหงื่อตกเลย เหงื่อตกแบบ สุกสกสุกสก เฮ้ยช้าง อย่าทำให้กูกลัวเหมือนตอนนั้นดิ อย่าทำให้กูกลัวช้าง แล้วดูมันมีตัวเสริมมาเว้ยนะ คือที่แย่มันมีตัวเสริมไง โอเคโอเคเนี่ยลูกพี่ไปแล้ว พี่ ช้างอย่า ช้าง แล้วดูมันมีตัวนั่นอะตัวที่เสริมแบบช้างอะ คือถ้าตัวเดียวหมาดๆเลยคือผมไอ้นั่นช้างแบบหมาดๆกับคนเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่ามันมีตัวที่มาก่อนช้าง ลูกพี่ วิโหดโหดเกินไปเปล่า วิโหดมากสองตัวอยู่หมัด อืมไม่ต้องเอาตัวไหนมาเลยสองตัวอยู่หมัด โอ้ สองตัวอยู่หมัด โอ้โหสองตัว ดูว่าได้ เอช พี ชิวๆใน เอช พี ชิวๆครับผม ไหนเราไปดูซิว่าเราปลดล็อกอันนี้ได้บ้างยัง นี่เราเริ่มปลดล็อกมาได้บ้างแล้วนี่นี่ นี่ ไหนเราปลดล็อกมาได้บ้างอะ เออก็ยังมีน้อยอยู่นะ อันนี้ต้องน่าจะเยอะๆเลยแหละ เออเจ็ดสามารถซื้อ เอช พี ได้ปะ ต้องใช้สามสิบเจ็ดให้ห้าหมื่น ห้าหมื่น เอช พี แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราตอนเนี้ย ล่องไปทะเลแล้ว ล่องไปทะเลแล้วเพื่อนเลย เออช่างมัน อืม ไปทะเลกันแล้วแมว ดูทะเลมีพื้น เฮ้ยที่ไหนอะ ปะเฮ้ย เอาตัวโหดมาเลยเหรอ ตัวนี้ก่อนนี้ก่อน จะเพิ่งพังบ้านเรามีตัวโหดตัวโหดมาตั้งแต่เริ่ม นี่บอสมาตั้งแต่เริ่ม บ้าเปล่าเนี่ย ยัง ลูกพี่ไททันยังไม่ได้ออกโรงมึงตัวโหดมาแล้ว เพราะว่านี่ไม่ใช่บอส ไม่ใช่ ไม่ใช่บอสเนี่ย ไม่ใช่เนี่ยเป็นแค่ตัวกระจอกเฉยๆแล้วกระจอกมากเลยนะ แต่ที่แต่ดีว่าเรามีตัวเรสลูกพี่ที่เราเพิ่งอัปเกรดมาเป็นตัวเรสสู้ตัวเรสเออ ตัวเรสก็คือแบบ เข้ามือเขามาก หรือเปล่าวะ แรด แล้วดูมัน โอ้โหคนเอ้ย ดูลูกพี่เรารับไม่ไหวกับคนนี่แหละเออนี่ไงลูกพี่เราจัดการแล้ว เอาลูกพี่เราไปเยอะๆก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไอ้นั่นกันไม่งั้นเดี๋ยวตัวคนมา ทำให้ลูกพี่ไททันเรามันแย่ เออมาโอเคลูกพี่ไททันมาอีกตัวหนึ่งแต่ลูกพี่ไททันด้านหน้าตาย สองตัวเอาอยู่หมัด เออสองตัวอยู่หมัดเลยสองตัวเนี่ย แล้วราคาไททันอะถือว่าแพงมันก็แพงนะ แต่ว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอืม แต่ว่าคุ้มไหมคุ้มมาก ลูกพี่เนี้ย ราคาถึงจะแบบ ก็น้อยนะแต่ว่าคุ้มแบบ สัสๆนะเออ ขอขออภัยที่พูดคำหยาบ แล้วแล่นมันโจมตีไวนะเออ ต้องเอาตัวสู้เรสไปเยอะๆ อ่ะตัวนี้ด้วย นี่ไง ชิวๆสบายๆสองตัวเอาอยู่หมัด แต่ก็เราต้องเอาแพ็คนี้นั่นแหละเพราะว่าถ้ามีตัวฉุกเฉินอะไรมาเนี่ย เราจะได้ใช้ได้อืม โอ้โหโหดเกินลูกพี่ แบบรอบนี้ชิวๆสบายๆเลยอะ ดูได้ เอช พี มาชิวๆ หนึ่งเราแป๊บเกตตัวตัวปีกสิ เจ้าตัวปีก ไอตัววัวเนี่ย มันคือตัววัวมันคือไม่ไม่วัวก็ควายแหละเออ ตัวปีกอยู่นะนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นห้าพันเรามีอยู่หนึ่งหมื่นแปดพันไม่พอละ เลเวลแปดแล้ว อันนี้เปิดได้ นี่เปิดได้ ผมบอกว่าถ้าเปิดไปเยอะเนี่ย สักประมาณแบบ ระยะหนึ่งมันจะแบบมีมีตัวใหม่มาเว้ย เปิดไปสักพักหนึ่ง เออในฝนค่อยมาเปิดแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรานี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมจะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแต่วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ